สวัสดีครับน้านักตกปลาครับ คนหาปลาแกงนะครับพอดี ขับรถผ่านมาแล้วก็เจอหมายข้างทาง ก็ลองแวะดูเผื่อว่าจะมีปลาช่อนนะครับ วันนี้ผมจะลอง เอาเหยื่อที่ซื้อมานะครับลองมาใช้ดู เป็นเหยื่อยางนะครับ ก็หาซื้อได้ทั่วไปวันนี้ผมเลือกสีดำมา ใช้กับ หัวจิ๊กนะครับ เบ็ดหัวจิ๊กผมใช้ อันนี้เป็น10 กรัมนะครับ เดี๋ยวลอง เกี่ยวตรงนี้แล้วก็ลองตีดู มันเป็นบ่อเล็กๆนะครับ นี่ครับ ครับ ปลายางที่ผม ซื้อมาเป็นตัวเล็กนะครับ แต่ว่า มันน่าจะพอดีคำปลาช่อนนะครับ สดๆตรงนี้เลย นะครับ ดันเข้าไปให้สุด ที่เหยื่อพวกนี้มันก็มีโอกาส ได้ตัวสูงเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับสีดำ ดูว่าจะหมานหรือเปล่า ผมใช้กิฟแบบ ควิกนะครับ ปะ นี่เอาคันใหญ่มาพอดีคันเล็กหัก คันผมหักไป โอเคเดี๋ยวมาดูกันครับว่าปลาจะกินหรือเปล่า นี่ครับ ไปจัดไป นี่เป็นสภาพหมายนะครับเป็นบ่อแต่เขาไม่ได้เลี้ยงปลานะครับ เป็นของลุงผมเองแหละแต่ว่า ก็ ยังไม่เคยเข้ามาตกมันอยู่ ติดกับถนนเนี่ยครับ รู้แล้วน่าจะมีปลาช่อนอยู่ ลองดูสักไม้สองไม้ เพื่อจะ ฟลุกได้ตัว นี่นะครับ โอเคเรามาดูกันครับ โดน เหยื่อปลายางครับ นี่นะครับช่อน ก็ไซส์ก็โอเคนะครับ หนึ่งตัว อันนี้คือเหยื่อที่ใช้เมื่อกี้นะครับ เบ็ดหัวจิ๊ก10 กรัม บวกกับปลายางนะครับตัวสีดำ ก็มีติดกระเป๋าไว้ก็ดีนะครับ บางทีเราตีเหยื่อผิวน้ำแล้วมันไม่กัด ก็ลองลงเหยื่อใต้น้ำดูบ้าง นะครับ โอเควันนี้ก็ใกล้มืดแล้ว ก็ลากันเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ